ร่วมเปิดศึกโดย ภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นฟูจิ โลแลนเนเจอร์โค้ดแชมพูปิดผมขาว ไทยประกันชีวิต
พอบอกว่าศึกข้อนี้เป็นเรื่องราวของคนมากรักปุ๊บทุกคนโอ้โห
วุ่งแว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 งเลย
เพราะแต่ละคนก็ไม่มั่นคงเท่าไหร่นะอ่ะมาดูกันว่าเปิดศึกข้อที่2
ราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์รถไฟชนกัน
จานเราเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า
น้องยอดตอบแล้วตอบว่าราศีกุมครับ
เฮ้ย เว้ยเอาแล้วไงอ่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้สักพักเขาก็ไปถามพี่ซันว่าถ้าเกิดเขาเป็นหน้ากากหมอนข้างเขาจะให้พี่ซันเลิกพี่ต้นหอมไปคบกับเขา
เฮ้ยทำได้ด้วย
พออยู่หลังเวทีเขาก็ถามผมอีกมีแฟนหรือยังอะไร
ยอดพี่ก็พูดเล่นไป นี่แฟนของรุ่นพี่พี่จะไปทำยุ่งได้ยังไงมันไม่ใช่พี่อยู่แล้วมันน่าเกลียดแต่ยอดก็คิดถูกนิดนึงค่ะเพราะว่าพอเมื่อกี้เนี่ย
ก็คิดถูก
ข้อเมื่อกี้ปุ๊บพูดว่ายอดกำลังจะตกงานเนี่ยในใจมิ้นเนี่ยคิดมาทีเลยว่าเอ๊ะหรือว่าเราต้องเลี้ยงดูเขาหรือว่าเราต้องเลี้ยงดูเขา แล้วมันก็จะกลายเป็นเราเป็นคนหลายใจ
ไม่เป็นไรครับผมเลี้ยงดูตัวเองได้
ไม่เป็นไรยอดช็อตก็มาหาพี่
น้องหยาดนะคะน้องหยาดตอบว่าราศีธนูค่ะพี่เจี๊ยบครับ
พี่เจี๊ยบ
ทำไม
เป็นพี่ล่ะคะ
ตอบพี่เจี๊ยบเพราะว่าพี่เจี๊ยบเนี่ยเขาเป็นคนตลกไง สาวๆชอบอันนี้ผู้หญิงก็ชอบผู้ชายมีอายุ ใช่ป่ะอาจจะมี พี่ลิงคะ พิธีกรแห่งปีไม่ยุ่งกับดารารับเชิญนะคะ
ทำไมไม่หนูไม่ใส่ขึ้นไปข้างบน
เล้ง
มัน ลงมาแบบนี้
ไอ้เล้ง
พี่ลิงคะการเป็นพิธีกรแห่งปีต้องไม่ถูกเนื้อต้องตัวแขกนะคะ
ใส่ไม่ดี
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้สิคะ
แล้วเนี่ยมาจับน้องเปิดปิดเปิดปิดมันดีเหรอ
นี่เฟิร์สเอามือออกจากก้นที่เดี๋ยวนี้
เฟิร์ส
โอ้เสียเลย
ต่อสิคะแม่คุณ
ผู้หญิงเดี๋ยวนี้เขาชอบเขาคิดว่ามีพ่อดูแลอย่างนี้
เป็นป๋าเป็นป๋า เป พี่เฟิร์สตอบว่าราศี ตุลครับน้องครีม
รู้อะไรใช่ไหม
ไม่รู้หรอกจริงๆไม่รู้หรอกก็อาศัยที่เขาทำถามกันนี่แหละเขาเที่ยวอย่างมิ้นชอบไปถามคนว่ามีแฟนไหมมีแฟนไหมทุกคนตอบไม่มีหมดเลย แต่ผมก็ดูไว้คือ
พรีมี
จริงๆอะทุกคนอาจจะมีไว้หมดแหละแต่ทุกคนดูหน้าแล้ว น่าจะเอาตัวรอดได้
ตัวเองเอาตัวรอดได้ไหม
โอ้ย
ตัวเอง
โอ้ย
เอาละแหละ
อ๋อ ไม่ต้องเอาตัวรอดครับไม่มีอะไรกันอยู่แล้ว
ดูดี
มีแฟนไหมคุณอะ
ไม่มีครับ
ไม่มีอะไร
ไม่ฮะ อะไร
มึงให้กูเล่าเรื่องมึงไหมเฟิร์ส
อ๋อไม่ต้องพูด อยากได้อะไร
โอเคโอเค
พี่ก๊อฟตอบแล้วนะคะตอบว่าราศี
นี่ครับ
ราศีธนูค่ะพี่เจี๊ยบด้วยพี่เจี๊ยบด้วยทำไม
เพราะ
บอกเจี๊ยบก่อนเลยว่าพี่ไม่ได้มีเจตนา ที่จะว่ากล่าวอะไรเจี๊ยบ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรพี่ก็พูดไปเรื่อย
เพราะพี่รู้ว่าเจี๊ยบเป็นคนรักครอบครัว
ถูกต้องฮะ
แล้วก็ทำทุกอย่างก็เพื่อครอบครัวเท่านั้น
ถูกต้องเพื่อครอบครัวครับ
ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากว่าเขาจับไม่ได้
ไม่มีจับได้อยู่แล้ว
ใช่
เพราะเราไม่มี
ใช่คุณในฐานะที่เป็นน้องผม
ถูกต้องครับพี่
ผมเป็นห่วงคุณผมก็อยากจะเตือนทางอ้อม
ก็เหมือนพี่ชายการพี่ชายเตือนน้องชาย
ทำไมไม่ห่วงเขาไม่ห่วงตัวเราอ่ะ
เอ้าจะไปห่วงทำไมล่ะทุกครั้งที่เราไปมันก็คอยปิดบังให้เฮ้ย
เล่นโอ้ยเล่นเคลิ้มยาว
เล่นใหญ่เล่นใหญ่
เอามาคัดกิ่งรักตอบว่าราศี มังกรนะคะน้องเฟิร์สค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่าเห็นคำถามปุ๊บเนี่ยก็
นึกถึงเฟิร์สเลย
โอ้ต้องเป็นเขาเลยอ่ะใช่ก็ไอ้ที่ชนกันเนี่ยไม่ใช่แฟนนะไอ้คนที่แบบหยอดกันไว้อ่ะ
เฮ้ย
โอ้แล้วแบบชนกัน
แฟนก็แฟน
ไม่ใช่ครับ
หยอดก็หยอดไอ้พวกหยอดเนี่ยแหละมาชนกันเอง
เฮ้ยมีคนพูดพี่เจี๊ยบหลายคน
พี่เจี๊ยบครับ
ก็เลยเดาๆ
พี่เจี๊ยบตอบว่าราศีกรกฎค่ะพี่แขค่ะ
เพราะอะไรครับ
คนอื่นอาจจะเป็นคาดเดากันนะฮะใช่แน่นอนอาจจะมีแฟนอยู่แล้วคบมีอยู่แล้วหรือว่าใครจะไปคบอีกคนมาชนกันเป็นการคาดเดาแต่ที่ฟังมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็คือได้ข่าวว่าคู่มั่นของคุณแขเนี่ยเขาจะมาจากต่างประเทศ
แล้วก็กลับไปแล้วมาแล้ว
มาแล้วกลับแล้วเดี๋ยวเขาก็มาอีก มาพร้อมกับอีกขบวนหนึ่ง มาพร้อมอีกหนึ่งขบวนแล้วก็มาสารภาพความจริงว่าไอ้ที่เราเดินด้วยกันมามันไม่ใช่ เส้นทางของท่านที่มันถูกต้องก็คือแม่ของลูกคนนี้
เขามีเมีย
มีเมียอยู่แล้วแล้วมีลูกโตแล้วด้วย
ไปสวีเดนแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ฮะไม่ได้ไม่ทัน
ใจไม่ดี
มันไกลไป
สวีเดนไม่ใช่มินบุรีมานี่
ไม่ก็ ไปหาผัวแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาถ่ายต่อรอได้
ไม่ต้องห่วงเขาเขาอยู่กับเมียเขาเราไม่ต้องยุ่ง
โอ้ยไม่เอาไม่พูดอย่างนั้นสิ
ให้โอกาสเขาอยู่ด้วยกันบ้างเขามาหาเราเขาก็ให้ความสุขเราเต็มที่ เขากลับไปบ้านเขาก็ต้องอยู่กับลูกกับเมียเขา
นี่ อันนี้แหละที่มันชนกันน้องมิ้นตอบค่ะน้องมิ้นตอบว่าราศี
แก้ไม่ทันแล้วเนาะ
ค่ะ
โดนบีบคอนะ
ราศีกรกฎค่ะ มีแขทำไมเป็นเขา
ทำไม
เห็นเขาอยู่ไกลกัน
ทำไม
ข้อเมื่อกี้ หนูขอโทษที่หนูตอบว่าเป็นพี่หนูว่าข้อนี้ใช่กว่า
ไม่มี รถไฟจะมาทำไม ผัวฉันไม่ได้ทำงานการรถไฟหรือว่าอะไรๆทั้งสิ้น แล้ว คนที่ ซึ่งคุยอยู่ก็ไม่ได้ทำการรถไฟ
เดี๋ยวน่าไง
เข้าใจไหมเรื่องรถไฟชนกันไม่ได้เกี่ยวกับการรถไฟ
ไม่เกี่ยวกับการรถไฟ
เป็นคำพังพร
เป็นคำเปรียบเทียบให้เห็น พี่ซันตอบว่าราศีกรกฎค่ะพี่แจมค่ะ
แจม
คนกันเองยังตอบคุณเลย
คนคนนี้นะครับ ทำเหมือนมั่นสามี โอ้โห ลับหลังนี่โอ้โห คอนโดย่านเหม่งจ๋ายนะครับ
ทำไมครับ
ไต้หวันทีเกาหลีทีโอ้โหขึ้นห้องเป็นว่าเล่น
International
โอ้โหเขาชอบไปล่าเหยื่อแถวข้าวสารด้วย
โอ้ทำไมพี่ทำแบบนี้
ไม่ทรงแบบพี่นี่ที่ไทยนี่นอกจากพี่ก็มีพี่โจอี้กาน่าแค่สองคนไงพี่
พี่รู้ป่ะพี่มาพูดอย่างเงี้ยนี่เทิดทูนพี่นะแบบอยู่ข้างบนเนี่ยไม่กล้าแม้แต่จะพูดคำหยาบกับพี่
เอางี้เราสาบานเลยเดี๋ยวพูดตามผมเอาป่ะ
ขอบคุณสำหรับรายการ
อย่าไปอย่าไป
ทำไมไม่กล้าหรอ
ไอ้สู้ดิสู้เขาดิสู้เขาดิ
ไม่กล้าสาบานล่ะไม่จริงว่ะไม่ใช่คนจริงว่ะ
สาบานไม่เป็นอเมริกาไม่สาบาน
คุณแจ็คค่ะคุณแจ็คตอบว่าราศีธนูค่ะพี่เจี๊ยบค่ะ
โอ้เจ้าชู้มาก
เจ้าชู้มาก
เจ้าชู้มากจริงต้องบอกเลยว่าแฟนพี่เจี๊ยบเนี่ยน่าสงสาร
ทำไมมันต้องเขียนข้างล่างว่าเจ้าชู้มากเพราะอะไร
ตอนไปถ่ายละครด้วยกันอะพี่แวะไปกี่ที่ เมียทำงานเก็บเงินได้ดูแลลูกเราเลิกกี่โมง กองถ่ายเลิกทุ่มหนึ่งบอกเมียเลิกเที่ยงคืน
ใช่
ไปทำไมไป
โทษครับโทษครับอนุญาตให้ฝั่งนี้เถียงคืนบ้างจริงไหม
จริง
เนี่ยเห็นป่ะ
เราต้องเถียงเขาสิคะเรา
คุณไม่หยุดเจ้าชู้อ่ะ
เจี๊ยบเลิกแค่เที่ยงคืนนะเมื่อวานไอ้ลิงเลิกตี 3
รถติด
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 ติดตอนตี 3 ตี 4
รถติดเขาไปแถวรัชดามา
ไปทำอะไรรัชดา
อ้าวก็มันมีห้วยขวางไงรถเลยติด
ตอบยกขึ้นมาตอบแบบแอฟริกา
อ่ะมา มีแขตอบว่าราศี
รอ
คนชอบหลายสาย
ผู้หญิงต้องเยอะ จะต้องมีเหตุการณ์ที่ชุลมุน เธอจะต้องรถไฟชนกันไหมเพราะฉะนั้นวิธีเดียวที่จะหยุดได้ไม่ต้องหาหมอรัก มานอนกับแข
เขาตอบเรา
ครับผม
ไม้ตอบว่าราศี
ตอบว่า
ราศีมังกรครับพี่เฟิร์สครับเป็นพี่เฟิร์ส
เพราะทำไมเป็นพี่เฟิร์ส
น่าจะตอบตัวเองนะ
พี่แหมผีเห็นผีเนาะ
นั่นไง นั่นไง
พี่เมื่อกี้พี่ก็วิเคราะห์ไอ้คนนู้นคนนี้น่าจะมีทางเอาตัวรอดนะพี่ก็ไม่เบานะพี่
เขียนชื่อดีกว่า เขียนชื่อมันเด็กมันอ่ะเขียนชื่อเลยเขียนชื่อเลย
เดี๋ยวเพื่อความยุติธรรมเฟิร์สเขียนขอไอ้ไม้ดิ
เขียนแล้วมายกหากันเอามา
เอามา
เขียนเลยเขียนเลย เขียนเลยเอาเลย
1 2 3
ว้าย
เฮ้ยยังไงเนี่ยจริงเปล่า
ตอนนี้ขอโฟกัสเรื่องงานดีกว่าครับ
สมศักดิ์กับบอลคือใครครับ
อ๋อคืออย่างนี้ครับสมศักดิ์เนี่ยเป็นผัวของส้มบอลเป็นผัวของโบครับ
ไม่เกี่ยวผม
นั่นแหละไม่ได้เขียนอะไรเกี่ยวกับคุณ
งั้นก็คือฝั่งนู้นได้เขียนเล่นๆแต่ฝั่งนี้มันเขียนจริงนะ
สรุป
ก็เลยเป็นพี่เฟิร์สนะ
เป็นพี่เฟิร์สผมพี่เฟิร์สมีหลายคน
เพราะว่าเขามีหลายคนเอามาหนูก็เลยตอบว่าราศี สิงห์ค่ะพี่ก๊อฟค่ะ
คือหนูอะรู้สึกว่าคนตอบพี่เจี๊ยบเยอะแล้ว
ใช่ใช่
สงสาร
ค่ะแล้วหนูรู้สึกว่าคนที่อยู่เงียบๆแล้วคอยแบบว่าโจมตีคนอื่นนี่แหละ
ตัวนี้น่ากลัว
พรีม พี่จะเขียนพรีมพี่ยังอุตส่าห์ไม่เขียน
คือน้องพรีมเล่นพี่ก๊อฟซะแล้วแบบนี้งานจะเข้าพี่ก๊อฟเอานะครับเนี่ยว่าแต่จะใช่พี่ก๊อฟหรือเปล่าที่มีเกณฑ์รถไฟชนกันเอาเป็นว่าไปฟันธงพร้อมกันเลยครับ
ฟันธง
ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์รถไฟชนกันคือราศี
ไม่ออกกดออกตังค์
ฮะ โอ้ย
แน่นอน